โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Plants vs Brainrots เหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งเมื่อคืนดูเหมือนว่า Plants vs Brainrots จะอัปเดตมาใหม่นะคุณผู้ชม ก็จะเป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับ กิจกรรมนี้ก็ทำง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมแค่มาดูตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกภารกิจว่าเราต้องเอาตัวอะไรมาใส่ตรงนี้นะครับ มันถึงจะปลดล็อกไปต่อไปนะครับ อย่างของผมก็ทำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะมาปลดล็อกอันนี้ให้ดูนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง แต่จริงๆมันก็มีบอกไปแล้วแหละ อ่านี่นะคุณผู้ชมตัวนี้ เรียบร้อย อุ้ยคุณผู้ชมผมได้ น่าจะเป็นเมล็ดใหม่นะ เป็นอ่าน่าจะเป็นสับปะรดปะครับ พายอะอะไรสักอย่าง พอเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม เราสามารถ restart ได้นะ ใช้เงินแค่ ห้าสิบ เอ็ม เดี๋ยวผมรีก่อน อ่า ก็นี่ไงคุณผู้ชมเริ่ม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใหม่นะ มันก็จะเริ่มจากตัวระดับ rare ไปจนถึง secret นะครับ ได้ อ่า มิสเตอร์อะไรเนี่ย มิสเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละครับคุณผู้ชม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อ่า ไข่ limited มันก็ได้เงินพอประมาณแหละ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะ ได้เงินแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน เองครับ ตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และที่อัปเดตเมื่อคืนนะครับ เหมือนว่าจะมี rebirth นะคุณผู้ชม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ นี่เลยคุณผู้ชม King Lemon ได้มาสองเม็ดเลยครับ เมื่อคืน เหมือนว่าเขาจะเอาใส่ร้านค้าให้สองเม็ดเลยนะครับ แล้วก็เมื่อคืนอ่ะคุณผู้ชม ผมอ่ะไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ แต่ว่าผมอ่ะมา เอ เอฟ เค ไว้อยู่ แล้วผมอ่ะเห็นเลือดบอส คือแบบมันมันให้ใครตีอ่ะ ผมก็มาบ่นให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยแหละครับ แบบมันให้ใครตีอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นเลือดบอสให้ดูนะครับว่ามันเท่าไหร่ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ มันเยอะมาก โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำการปลูกอันนี้ดีกว่าครับ เมล็ดใหม่นั่นเอง นี่ครับคุณผู้ชม ยี่สิบห้า นาที เรามาดูหน้าตาของมันหน่อยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงและ damage จะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรียบร้อยปลูกแล้วครับ เดี๋ยวรดน้ำให้มันก่อน จะได้โตเร็วๆร้าน ดี ดี Shop มีบริการขายรหัส map Plants vs Brainrots เช่น ไก่มังกร ไก่ rebirth ไก่ตัวผลิตเงิน และยังมีบริการกด game pass อีกด้วย ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ อุ้ย คุณผู้ชมมันเป็นต้นระดับ limited เลยนะครับ damage ห้าเค ก็ ก็ได้อยู่แหละ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เท่อยู่นะครับ คุณผู้ชมดูหน้าตามัน <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ